เออ ดังเพราะใคร
ดังเพราะพี่ยา
ไม่ใช่ ดังเพราะใคร ดังเพราะใครร้านนี้ดังเพราะใคร
หมูหมูกรอบเสียบไม้
ดังว่าใคร
อ่า
มันเพราะว่าพี่ยาแนะนำให้ขายด้วย
เปล่าพี่ยาไม่ได้แนะนำ พี่ยาไม่ได้แนะนำอย่าพูดมาโต
ระวัง
เดี๋ยวก็ไม่จบอีกนี่
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยทำ มาแจงดราม่าก่อน มาแจงดราม่าก่อน ไม้ละยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามว่าพี่ยาบังคับให้ขายไหม
ผมไม่ได้บังคับครับเพียงแต่ว่า
เปิดหน้าดิ
เปิดหน้าเลยเออ
แก้ข่าวพี่ยาหน่อยพี่ยาบังคับให้ขายไหมไม้ละยี่สิบ
กรณีนี้เป็นการ ทำแนวคิดขึ้นมาใหม่แล้วพี่ยาปิ๊งเป็นไอเดีย
ใครคิด ใครคิด
ก็ผม เหมือนเสียบไม้แล้วนำเสนออยากให้พี่เอกลองได้ชิม
เออ
แล้วพี่ยาเห็นพอดีปุ๊บปิ๊งไอเดียขึ้นมาในการขายแต่เพียงแต่ว่าพี่ยาถามก่อนว่าอยากขายเท่าไหร่
อ่า เออ
ผมก็มองว่าเราขายไม่มากหรอกคงไม่กี่ไม้สักสิบห้าแล้วกันพี่ยาบอกเฮ้ยมันจะได้เหรอวะเอาไปขายยี่สิบแล้วกัน่
เออ ใช
พี่ยาเป็นคนบอกให้ขายยี่สิบผมก็เลยปรับเป็นยี่สิบแต่ปรับขนาดไม้
ใช่ ใช่
ราคาให้เหมาะสม
แต่ถามว่าแพงไหมไม่แพงเอามากินมาต่อไปนี้ติดป้ายเลยหมูกรอบดราม่า
อ้าว น้ำจิ้ม กล้วยน้ำจิ้ม
ของจริงมันดังเพราะพี่เอกเนี่ย ดังเพราะพี่เอกไม่ได้ดังไม่ใช่ดังเพราะพี่ยานะ
<laughs> ใช่ เพราะว่าพี่เอกแกขายลูกชิ้นไงอยากอยากเอาไปแกล้งแก
ใช่ ใช่อยาก
ทำทำเหมือนลูกชิ้น
ใช่ พี่เอกทำไมหน้าเจือน พี่เอกทำไมหน้าเจือน นะพี่เอก นี่นะหมูกรอบไม้ละยี่สิบ
เอากล่องไหมราดไปเลย
แล้วพี่ยาอยากจะรู้ว่าถ้าเราขายไม้ละยี่สิบเนี่ยมันได้กำไรไหม
ถามว่าได้กำไรไหมได้ครับ
ได้แน่นอน อยู่แบบลำบากไหม
ไม่นะผมว่าโอเคเลยอะสบายสบายแต่เพียงแต่ว่างานเพิ่มมากขึ้น
แล้วพี่ยา อ่า
ลูกค้ามากขึ้นคนเข้าตลาดมากขึ้นพ่อค้าแม่ค้าดีขึ้น
ยุ่งกว่าเดิม
ยุ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับ
กับนั่งตกแมงวันนี่เลือกอะไร
ยุ่งกว่าเดิมเอาเหนื่อยเอาเหงื่อครับเอาเหงื่อ
เออ เออ แล้วก็พี่ยาอยากบอกว่าเดี๋ยวก็มีที่อื่นทำตามเราเราไม่เราเราเราไม่เราเราไม่เราไม่ปิดกั้น
ใช่ครับ
ทำได้เลยได้กำไรจริงขายดีจริงวันนี้ร้อยกว่าไม้แล้วสับไม่ทัน
ทอดก็ไม่ทัน
ถามว่า ขายขายเป็นขีดเนี่ยมันบางทีมันมีมันมีแบบเงียบบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ครับ
แต่ขายเป็นไม้ยุ่งทั้งวัน
ใช่ครับ
อืม
เป็นไงครับพี่ยา ได้ไหมครับ
ดีดีดี ดีมาก
ขอบคุณครับ
ไป ไปตั้งเลยนะ ไปตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมูกรอบดราม่าไป
แล้วก็พี่ยาครับใครซื้อยกกิโลมีของให้เล่นด้วยครับพี่ยาหยิบให้ดูเลยว่ามีสี่ลูกราคาเท่าไหร่จริงเปล่า <laughs> มีส่วนลดครับ
เฮ้ยมีลดราคาเลยนะ
ลดยี่สิบ
เขามีเขามีให้เล่นด้วยเล่นเกม
ครับ
ใครซื้อยกโลมีราคาส่วนลดแต่ล้วงเอาเอง
ใช่ครับ
ล้วงเอาเอง
ทำมาแต่ว่าพี่ยาซื้อโลนึงพี่ยาล้วงเลย
ครับ
แค่ลดเลย ห้าบาท
ห้าบาท
เห็นไหม
ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
อ่า
ที่หลังเลขร้อยก็ใส่บ้างดิเลขร้อยอ่ะ
ได้ครับ แต่
มีเงินแค่ยี่สิบก็
กินหมูกรอบได้
กินหมูกรอบได้ที่โรงงานพี่ญาคนรุมมากันเยอะๆนี่นะ มันน้อยที่ไหนละยี่สิบอืม
มาเข้าคิวแล้วก็สั่งจองคิวไว้เยอะเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยววนเมา
อ่าพ่อ อ่าพ่อค้าหมูกรอบแจงให้แล้วนะ จะคอมเมนต์ว่าอะไรก็ว่าเลยว่าเขานะ
บอลเพื่อนๆไม่ดราม่าครับเราทำเพื่ออาชีพทุกคนใครเห็นเป็นอาชีพก็ไปทำเลยครับไม่ห่วงครับ
ใช่ เราทำเพื่อ อะไรนะเขาเรียกพี่เอกทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อคนอื่นนะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง ทำเพื่อตัวเราเองอ่ะ เราเรา เราทำเพื่อคนอื่นให้ให้ไปไปเป็นแนวทาง อร่อย
ขอบคุณครับ
อร่อย อร่อยดี พี่ยามียี่สิบพี่ยาก็
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับเด็กก็ซื้อกินได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากไป
ขอบคุณครับ